โอ้
ที่เขาบอกว่าทำนามีแต่สังกันนี่
เลอ
ครับ เพราะฉะนั้นผมจะจับจุดได้ว่าต้องใช้สามโพแดงเท่านั้น เพราะว่าสองตัวเนี่ย สองตัวเนี่ยโอเคเลยยกนิ้วโป้งให้เลยเหรอครับ
ใส่สักสิบห้าห้าสามนี่แหละครับ
อ๋อก็คือสั่งตัวเคมีลองเสริมมา
เออ ครับ
หว่านรองพื้น
ครับ
แล้วก็มาใส่สิบห้าสามโดยเฉพาะแปลงนี้ใช่ไหม
ครับ
แปลงแปลงนี้เนาะ
โอ้มันก็แต่แต่ว่าอันอันนี้ <laughs> ครับมันก็มีอีกหลายแปลงอยู่ครับ
อ๋อ
มีอยู่
ใส่ใส่หลายแปลงเพราะสั่งมาหลายหลายร้อยลูกเนาะ
ครับ ครับ
ใส่เป็นไงได้ข่าวว่าไร่นึงเนี่ย ได้เกือบยี่สิบตันเลยเนี่ย
ก็ประมาณสิบแปดตันเนาะใช่ใช่
ประมาณสิบแปดตันความแตกต่างคือ อ้อยเนี่ยมันแตกกอดีหรือยังไงฮะที่ที่ใส่สังเกต
มันก็แตกตัวแตกกอดีแล้วก็ค่อนข้างในหน่อใหญ่ครับ
หนอหนอใหญ่
ครับ
หนอใหญ่
หน่อจะใหญ่
แตกกอและหนอใหญ่ด้วย
ครับ
นะฮะ
หน่อมันจะใหญ่กว่าใหญ่ใหญ่เห็นเห็นแล้วครับพูดถึง
อืม ทั้งหนอใหญ่เลยใช่ไหมแล้วความสูงเห็นว่าสูงริ้วเลยเนี่ย
ครับ โอ้ สามเมตรกว่าได้หรือมั้ง
เนี่ย
ครับสามเมตรกว่าแล้ว
สามเมตรกว่าเลย
ครับ
โอ
สาม้เมตรกว่าสบายสบายประมาณสามเมตรแปดสิบได้มั้ง
สามเมตรแปดสิบเลย
ผมหว่านลองดูสองไร่
ครับ
ครึ่งครึ่งถุง
ครับ
มันก็เลยงามอย่างเงี้ยครับ
อืม ถือถือว่างามเร็วไหม
มัน ถือว่างามเร็วครับ งามเร็วกว่าทุกแปลงอ่ะ
งามเร็วกว่าทุกแปลง
ครับ
โอ้เห็นแปลงข้างๆมันเปรียบเทียบกันนี่มีแปลงนี่พุ่งของเขาเลยเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
มันก็เริ่มจะคุ้มร่องแล้วนู่นแปลงแปลงของพ่อมันก็ยังไม่เท่าไรไง
ครับ
แปลงของพ่อเขาหว่านปุ๋ยเคมีมันก็ยังไม่งามมาก
ครับ อืม เอาสิบห้าสามมาวาน
ครับ
ประมาณรู้กี่วันรู้สึกว่ามันเขียวขึ้นมันแตกต่างเลยครับพี่วัชระ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
อืม
มันเขียวแตกต่างก็ มากกันมากเลยแหละมันพิษกันมาก
พิษกันมากเลย
ครับ
กับแปลงอื่นที่ไม่ได้ใส่ก็พิษกันมากเลย
ใช่ครับ
อืม หวาน ไร่ไร่นึงเนี่ยหวานไปกี่ กระสอบหรือ
ครึ่งกระสอบ
โอ้ไร่ละครึ่งกระสอบ อืม
ก็สองไร่ถุงเต็มที่เลย
สองไร่ต่อหนึ่งกระสอบ
ครับ
อืมสองไร่ต่อหนึ่งกระสอบ คือสี่ห้าวันมาเนี่ยมันเขียวขึ้นเลย
เขียวขึ้นเลยครับ
แตกต่างเลย
แตกต่าง
ถอดยอดขึ้นเลย
ครับ
เห็นแปลงอื่นมีแต่ใบยิกใบงออันนี้มันพุ่งขึ้นมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับขนาดใบงิกมันยังพุ่งขึ้นมันก็จะปิดใบเหมือนจะช่วยให้ใบมันหายงิกได้เชื้อรามันก็จะหายดูอยู่
อ๋อ คือมันมันมันก็จะช่วยเรื่องใบยิกใบงอมาด้วยใช่ไหมครับสังเกตดู
ใช่ครับ ครับ
อืมแตกต่างเลย
แตกต่าง
แตกต่างเลยเนาะครับ พี่ประสิทธิ์ได้ใช้ปุ๋ยสามโพแดงเนี่ย ปีนี้ปีที่สามเนาะ
ปีที่สามครับ
อืมปีแรก
ปีแรกก็
เอามาใช้กับหยังครับจากปีแรกสองปีบนมาฮอดสามปีเนี่ยติดใจยังไงมันมันแตกต่างยังไงที่ใส่
ก็ พอใจอยู่ครับงามอยู่แตกต่างกับ เรื่องปีนี้ก็ปุ๋ยก็แพงนำ
ครับ
ก็หาทางเลือกที่ก็ ก็ดีอยู่ครับปุ๋ยตัวนี้ดีผม
อืม
ว่าดีอยู่ใส่มากอะโอเคเลย
คันบ่ดีบ่สั่งต่อเนื่องมาสองสามปีแล้ว
ครับ
ใส่เข่าเป็นจังไดเอาสิบห้าสามใส่มันแตกก่อหรือมันจังไดมันใบตั้งจังไดความแตกต่าง
ร่วงร่วงมันแตกต่างเลยครับงาม ได้ได้ผลผลิตเพิ่ม ราคาปุ๋ยก็ บ่แรงครับ
อืมราคาก็บ่บ่บ่แรงบ่สูง
ครับครับบ่สูง
คือจับต้องได้
ครับต้องได้
อืม
การลง
ผลผลิตก็ได้นำ
ผลผลิตก็ได้การลงทุนก็ถูกลงอย่างนี้ครับ
อืมแสดงว่าลดต้นทุน
ลดต้นทุนเพิ่ม
แล้วก็เพิ่มผลผลิต
แม่นครับแม่นอันนี้
เข้าได้หลายบ่แต่กี้
ครับได้เพิ่มขึ้นก็ทุกปีอยู่
อืม แต่ผลผลิตเพิ่มขึ้นเลย
ปีปีสองปีสองนี่แหละที่เห็นผลดีครับปีสองชัดเจนปีสองปีแรกก็
ชัดเจนเลย
เชิงแบบ มันเป็นการเปิดใจเนาะยังว่าท่านร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อ ละลองใส่ปุ๋ยสามพะแดงเบิ่งแม่นบ่ปีแรกแม่นบ่
ครับแม่น ครับปีแรกก็เลย
พอใส่
ใส่แบบว่าท่านเต็มร้อยปานใด
ครับ
พอมาปีปีแรกก็เห็นแล้วบัดนี้ปีสองมาใส่จังก็เห็น ได้เพิ่มชัดเจนเลยครับ
อืมปีสองในผลผลิตชัดเจนเลย
ครับ
ใช้สิบห้าสามเป็นไงมัน ความเขียวพุ่งขึ้นมันจักมือจัก
มันเขียวเขียวนานครับเขียวนานเขียวทนบ่ได้ว่าจะเขียวทันทีเหมือนปุ๋ยยูเรียเขาหรอกครับแต่ว่า
อืม
เขียว ทนเขียวนานเขียว คนข้างหน้าก็ยังถามเลยว่าเจ้าใส่ปุ๋ยอย่างอย่างประมาณนี้ครับ
อ๋อ <laughs> ต้นกลับมาเบิ่งมันต้นใส่ปุ๋ยหยังกี่เขียวโดนแท้เนี่ย
ต้นเขา ครับเขียวใบตั้ง
เขียวไปตั้งเลย
ครับ
อืม
เขาก็ถามอยู่จะใส่ปุ๋ยอย่างปุ๋ยอย่างเขาก็ แนะนำเขาไปกันครับ
ครับแนะนำเข้าไปกันเนาะ
แม่น
ว่าปุ๋ยสามโพแดงเนี่ยมาใส่
ครับ
เวลาใส่เนี่ย เขียวแล้วก็ต้นแข็ง
ต้นแข็งบ่ล้มบ่บ่ค่อยล้ม
บ่ล่ม อืมบ่ค่อยล่ม
แล้วมัน
มากวนบ่เวลาต้น
บ่มีเลยครับปีปีที่แล้วบ่มีหยังเลย
อืม
ดีปีที่แล้วบ่มีแมลงต้นแข็งแรงครับบ่คือ
ต้นแข็งเขียวโดน
บ่ยูเรียความความงามความเขียวมันก็ใบกองอย่างนี้เนาะครับ
อ๋อครับ
แต่นี่บ่กอง
ประกองเลยใบตั้งเลย
ใบตั้งเขียวดี
อืม
แต่กอ